ชูชิชูชิสวยมาก เดี๋ยวค่อยซื้อลูกเดี๋ยวค่อยซื้อไปห้องน้ำก่อนโอ้สวยสวยสวย
มีไข่ปลากุ้ง
น่าทาน สิบห้าบาทสิบบาทอืม อ่ะข้างบนนั้นยี่สิบบาทสวย
ไม่มีแซลมอน
ทำที่เขาเขาทำได้น่าทานมาก
อยากกินแซลมอน
ก็บอกว่าป้านะ อืมสวยมาทางนี้ก็สวยพอละ มีตั้งหลายแบบ
แซลมอน
แซลมอนแผนกแซลมอน อืมสวยใช่
ไม่มีแซลมอน
นี่นี่นี่แซลมอนอ่ะ
ไม่มีแซลมอน
อันอันนี้สี่สิบบาทนะ
อ๋อ
สี่สิบบาทส่วนอันนั้นข้างบนสี่สิบเก้าบาทนี่ยี่สิบห้า โอ้มีแต่อันน่าอร่อย ได้ยังอ่ะ
ตึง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 
แพงมากนะอันหนึ่งก็ซื้อ ฮะ
สิบห้าบาทเอง ไม่
เขาเขาไม่ทำแบบธรรมดานะเขาทำแบบแปลกออกไปเลยน่ะ แปลกออกไปแล้วก็แพงอืม อันนี้เป็นปลาธรรมดา อันนี้กี่บาท อันนี้กี่บาท
เอานี่ก็ได้
อันนี้กี่บาท ฮะ เอายี่สิบ อ๋อนี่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 
อันนี้ขอเนี่ย
อืม อืม
วันนี้มันมี
อืม
สามสิบบวก ยี่สิบไอ้สี่สิบได้เท่าไหร่
อืม
พอแล้วก็แล้ว
ก็เอาอีกอันหนึ่งก็ก็เหมือนกันเนี่ย เออ เอาพี่ก็คิดดิ โอเคไปจ่ายตังค์ตรงนั้นไม่ใช่เหรอจ่ายตรงไหน จ่ายตังค์ตรงไหน อืม ยี่สิบห้า แล้วอันนั้นกี่บาทลูกเอานี่อีกชิ้นหนึ่งนี่นี่ เอารวมนี่ชิ้นหนึ่ง อันนี้ไปให้มาตินใช่ไหม
ถ้าใส่ได้ไหมเนี่ย
เอารวมกันไปเลยไม่เป็นไรเออ รวมรวมได้เออนั่นแหละ
อันนี้ อันนี้ อยากรู้อะไรไข่แซลมอนเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
ไก่แซลมอน
นี่ไง
ก็ไม่รู้เลย อะไรนะไข่แซลมอนปลาแซลมอนนี่ไงนี่คือปลาแซลมอน
ไข่แซลมอน
แล้วนี่ไข่ของเขา
อ๋อ
อืม โอเค
หอยหวานสไปซี่
สไปซี่ใช่ไหมอืมสวยเขาทำหน้ากินดูสิอันนี้เนื้อเนื้อเขา
แล้วก็เผ็ด หอยหวาน
ปลาปั้นอ๋อเรียกปลาปั้นนี่อาหารญี่ปุ่น ซูชิ Sushi Aricato ที่โรบินสันเอ่อร้อยเอ็ด นะคะคุณผู้ชม โรบินสันร้อยเอ็ด โอเคมีตังค์ไหม ฮะ ไม่มี กี่บาท
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
โอเคค่ะ